ก่อนดูรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่นาคาฉึกๆด้วยนะคะขอบคุณครับแล้วก็ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่นาคาฉึกๆ channel นะครับกับผมนาคานั่นเองวันนี้เราจะมารีวิวขนมปังในตำนานกันนะครับซึ่งอันนี้ดังมากนะครับโกเบสนะครับก็คือขนมปังมันมีหลายอย่างเลยนะมันมีทั้งโมจิมันมีทั้งขนมปังหมูหยองขนมปังไก่หยองอะไรเงี้ยแต่ที่มันดังๆเป็นกระแสเนี่ยมันเป็นขนมปังโมจิเนาะซึ่งเรากินโมจิเราชอบกินแต่ว่าเราไม่ชอบกินถั่วในโมจิเว้ยคือเราไม่ชอบกินถั่วในโมจิเข้าใจไหมเออเราชอบกินขนมปังหมูหยองขนมปังไก่หยองอะไรมากกว่าเราก็เลยเออเลือกเอาตัวนี้มาลองรีวิวดูนะเขาอ่านสโลแกนเราอ่านสโลแกนนะอิ่มคุ้มเต็มคำนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะว่าอิ่มคุ้มเต็มคำไหมอ่ะให้ดูหน้าปกก่อนนะครับหน้าปกก็เป็นอย่างนี้นะ <laughs> หน้าปกอะไรเออหน้าตาไม่ใช่หน้าหน้าปกราคาสิบห้าบาทนะครับหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับงดถามนะครับว่าพี่ซื้อจากที่ไหนราคากี่บาทถ้าถามฉันไม่ตอบฉันจะไม่ตอบคอมเมนต์นั้นนะ <laughs> ฉันจะไม่ตอบคอมเมนต์ที่พี่ราคาเท่าไหร่ซื้อที่ไหนเลยฉันจะไม่ตอบเลยนะเพราะว่าฉันบอกไปแล้วแปลว่าเธอไม่ได้ดูจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวฉันจะแกะแล้วนะ อ่าหน้าปกมันคือไส้ทะลักมากเลยนะแต่ว่าคือเราดูจากในซองเนี่ยคือยังไม่เห็นไส้เลยนะ <laughs> ยังไม่เห็นไส้เลยเราก็หิวด้วยแหละเราก็เลยเออมารีวิวขนมปังเลยทีเดียวนะเราก็เราคิดว่าถ้ามันเป็นขนมปังที่ถูกและดีมันก็จะดีใช่ไหม ถ้าถูกแล้วดีมันก็เราจะได้แนะนำต่อได้เข้าใจไหมถ้าถูกแล้วไม่ดีเราก็ ก็ไม่พูดอะไรเดี๋ยวโดนฟ้อง <laughs> ก็ไม่พูดเออแล้วก็ขอบคุณน้องนะคะที่สปอนเซอร์ให้พี่ด้วยนะครับมีหลายๆคนนะครับที่แบบร่วม donate ให้พี่นะครับเนาะขอบคุณนะคะที่มา donate ให้พี่ตอนที่พี่ stream เกมอะไรอย่างเงี้ยนะก็ขอบคุณจริงๆนะอันนี้ก็หน้าตาข้างในขนม ขนมปังข้างข้างในนะ มันเหมือนหน้าปกปะเธอ <laughs> อ่ะเธอมาคอมเมนต์ ฉันให้พวกเธอคอมเมนต์ว่าเหมือนหน้าปกหรือไม่เหมือนอ่ะฉันให้เธอคอมเมนต์ดีแล้วหน้าปกนะ อันนี้คือหน้าปก อันนี้คือรูปจริงๆ <laughs> หรือว่าข้างในมันไส้เยอะ ข้างในก็อืม ให้ดูรีวิว อ่าข้างในก็คือขนมปังล้วนๆ <laughs> เดี๋ยวเราลองกินดีกว่านะอ่ะ แกะออกมาเลยก็ได้ช่างมันเถอะให้มือมันเปื้อนไปเลย จึ๊บ อ่านี่นะข้างในก็เป็นอย่างนี้นะครับ จึ๊บ เดี๋ยวจะลองแบกให้ดูนะ นี่ข้างในก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ก็น่ากินอยู่เนาะเราว่าก็น่ากินอยู่ราคาสิบห้าบาทก็ได้อยู่แหละอืมจะไปหวังอะไรมากกับราคาสิบห้าบาท อืม เออ โคตรอร่อยเลยหุยอร่อยว่ะ อร่อยว่ะ <laughs> โคตรอร่อยเลย มันอร่อยว่ะมันอร่อยอร่อย แนะนำสิบห้าบาทซื้อเลย มายองเนสเยิ้มๆนะแล้วก็มีหมูหยองอยู่ข้างใน ตอนแรกฉันแบบเห็นหน้าตาแล้วเอาจริงๆไหมนึกในใจนะแอบน่าน่ากลัวแอบไม่น่ากินอ่ะเออแต่พอกินแล้วว่า อื ม อร่อย ดูเห็นเยอะมันเยอะไหม อืม เห็นเยอะไหม อุ้ยโคตรอร่อยเลยอ่ะดูดิ เยิ้มๆเลย เหมือนมากินยั่วน้องอ่ะดูดิ ดูไส้ดูไส้ ดูไส้ข้างใน สิบห้าบาท โอเค อนุมัติตัวนี้เราเราคิดว่าแบบ ถ้าน้องๆอยากกินขนมปังแต่แบบงบมีอยู่ที่ยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยอืมเราว่าตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะอิ่มคุ้ม อืม รสชาติโอเคขนมปังนุ่ม ไม่พูดถึงหมูหยองแล้วกันเพราะหมูหยองแบบเรากินไปแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่เรารู้สึกว่ามัน มันน้อยเข้าใจ feel ไหมพอมันน้อยใช่ไหมเราเรากินอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราได้เราได้แต่แบบรสชาติของมายองเนสอะ <laughs> เราแทบจะไม่ได้รสชาติของหมูหยองเลย แต่เราก็เข้าใจ เปื้อนหมดแล้ว แต่เราก็เข้าใจนะเพราะว่าสิบห้าบาทอ่ะมันก็ จะให้ใส่หมูหยองมาเยอะกว่าขนมปังมันก็ไม่ใช่เรื่องว่าเธอใช่ไหม ก็โอเค อร่อยแบบผิด ผิดคาดนะตอนแรกฉันนึกว่าฉันจะได้ด่าแบรนด์นี้แล้ว ไม่ได้ด่า เพราะสังเกตไหมเวลาเรารีวิว ไม่ว่าจะรีวิวขนมของกินอะไรอย่างเงี้ยเราส่วนใหญ่เกือบทุกแบรนด์ที่เรารีวิวจะโดนด่าเกือบตลอดเลยใช่ไหม <laughs> บางบางคลิปเราอาจจะต้องขอโทษซะด้วยทำให้เราแบบอัดคลิปไปแล้วอะ เราก็แอบกลัวแบรนด์เขาฟ้องร้องใช่ไหมแต่อย่างแบรนด์เนี้ยมันโอเคไงเราก็ไม่ต้องฟ้องร้องเราหรอกเพราะเราชมไง อืม ฟินฟินมากโคตรฟินเลย ใครที่อยากกินขนมปังก็ลองซื้อดู เราก็จะนั่งกินจนกว่า มันจะหมดคลิปนั่นแหละ อืม ถูกใจ วันหลังก็คงต้องซื้ออีก อร่อยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ ฟิน อร่อยจริงนะอร่อยจริงๆลองไปซื้อกินดูใครเคยกินไหมมีใครเคยกินลองคอมเมนต์นะ มีใครเคยลองกินขนมปังยี่ห้อนี้ลองคอมเมนต์ดูนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ก็หมดละ มาถึง part ช่วงให้คะแนนกันดีกว่าเนาะ อ่ะหลังจากกินเสร็จแล้วนะก็มาถึงช่วง part ให้คะแนนเนาะซึ่ง หน้าตาหน้าตาแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยเราเราให้ประมาณสามเต็มห้าแล้วกันเรารู้สึกว่า แพ็กเกจมันก็ ดูงองงแงงแงไปแต่ว่า รสชาติข้างในโอเคนะแต่ว่าอ่าเดี๋ยวเรามารีวิวขนมปังต่อนะให้คะแนนขนมปังตัวขนมปังกับตัวซอสตัวอะไรเงี้ยคือให้ห้าเต็มห้าเลยนะในราคาสิบห้าบาทเราคือแบบ ให้เต็มไปเลยอร่อยเนาะส่วนเรื่องแพ็กเกจเนี่ยเราอยากให้ ลองเปลี่ยนไหมแต่ว่าเขาอาจจะมีลูกค้าประจำของเขาที่จำเออแบบโลโก้อย่างเงี้ยได้แล้วเราเข้าใจ feel นะเออเราก็เขาอาจจะไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแบบโลโก้อะไรเงี้ยหรือว่าเปลี่ยนแบบหน้าอะไรเงี้ยเออคือเรายอมรับว่ามันอร่อยเนาะแต่ว่าหน้าตามันอาจจะดูแบบ เอาจริงๆว่าสู้ถ้าหน้าตาอย่างเดียวสู้แบรนด์อื่นไม่ได้แต่ว่ามันก็มีเอกลักษณ์เป็นเชฟตัวนี้ใช่ไหมก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดีเนาะแล้วก็รสชาติขนมปังให้ห้าเต็มห้าอันนี้ให้หน้าปกให้สามเต็มห้าขนมปัง มายองเนส หมูหยองอะไรเงี้ยเออเข้ากันหมดเลยนะอร่อยเนาะก็ใครที่อยากลองกินก็ไปซื้อได้นะครับที่เซเว่นนะครับราคา สิบห้าบาทจะไม่บอกจะไม่พิมพ์ตอบเลยนะใครถามว่าซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่เนี่ยจะไม่ตอบคอมเมนต์คนนั้นนะถ้าใครพิมพ์อ่ะเข้าใจไหมเพราะว่าฉันบอกตลอดเวลารีวิวของอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีน้องอ่ะ พี่ ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเลิกเลิกเถอะขอร้อง <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดเนาะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันใหม่